สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็นความรักธาตุไฟนะคะ ในช่วง Seven Daily ค่ะ 20-27 มีนาคมนะคะธาตุไฟได้แก่ราศีเมษสิงห์ธนูวันที่ตามแบบตะวันตกอยู่ใต้คลิปนะคะ รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยและตะวันตก ดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์รับชมควบคู่ได้เพื่อเป็น guideline นะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ เนื่องจากเป็นการอ่านโดยรวมนะคะสำหรับ Seven Day Daily นะเป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับใครคนนั้นของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณนะคะในเวลานี้นะยุติความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะไป 1 ปี 2 ปี หรือว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วนะคะ แต่หากจบแล้วนั่นคือจบเลยคุณไปรับชมที่หัวข้อคนโสดนะคะ ความรักนะคะในช่วง Seven Day Daily เป็นเรื่องราวอัปเดตเรื่องราวระหว่างคุณกับใครคนนั้นที่คุณดีลอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเพิ่งห่างกันหรือเริ่มนะคะ ที่จะต้องการคำแนะนำอะไรใด ๆ ก็จะอ่านตามพลังงานการ์ดที่แสดงออกมาในแต่ละ week ในแต่ละอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมกันค่ะ Energy 20-27 ธาตุไฟนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ จะเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ การตัดสินใจนะคะ ยุติอะไรบางอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ายุติอะไรนะ อาจจะเรื่องราววุ่นวายนะ มีเกณฑ์ว่าเคลียร์จบลงก็เป็นไปได้บางท่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ third party หรือมีใครบางคนเข้ามาทำให้ช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาปั่นป่วน มีเกณฑ์ว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบลง แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้ดี เพราะเป็น the lover นะ ใครบางคนอยู่ในช่วงของการรอคอยการตัดสินใจนะ แต่ตัวคุณเองมองดูว่าตัวคุณเป็นเพราะนะ คุณค่อนข้างจะมั่นคงชัดเจนในความรู้สึกอยู่ในฐานที่มั่นเพื่อรอดูสถานการณ์ แล้วก็บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เป็น long distance นะสำหรับบางท่านในครั้งนี้ รอคอยคำตอบจากใครคนนั้นของคุณอยู่ก็คงจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ เขาอาจจะเคลียร์เรื่องหย่าร้างเสร็จ หรือว่าอาจจะเคลียร์เรื่องคนรอบข้างเสร็จก็เป็นไปได้นะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ เพราะ energy ความรักขึ้นนะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงนะ ขอดู energy ตัวคุณ energy ตัวเขาและเรื่องราวโดยรวมนะคะ ตัวคุณในเวลานี้เป็น The Star นะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างจะเหมือนกับ โชคดีในเรื่องการงานการเงิน แล้วก็ค่อนข้างจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะ อาจจะมีคนเข้ามาคุยด้วยเยอะในช่วงเวลานี้สำหรับบางท่านนะ ขอดูตัวเขากันหน่อยค่ะ เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงของการอึดอัดไม่สบายใจพอสมควรแต่ตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกว่า คุณเป็น The Star นะตัวคุณเองจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะภาพรวมนะคะเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเนาะ Three of Cups ขึ้น2ครั้งเลยทีเดียวนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเก็บฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวเลือกหรือว่ายังเลือกตัดสินใจนะคะในเรื่องราวความรักให้มันลงตัวไม่ได้อย่างที่ใจของคนทั้งคู่ต้องการเนาะ แต่ตัวคุณนะ energy มันมีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ Two of Cups บางท่านอาจจะได้พบเจอใครบางคนที่ถูกใจนะมี energy ของ soulmate ด้วย กับคนคนนี้เหมือนคุณก็ค่อนข้างจะ ปล่อยและวางลงอย่างที่ผู้อ่านบอกมีการตัดสินใจจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะมีการตัดสินใจยุติอะไรบางอย่างแต่ทุกอย่างเป็นข่าวดีหมด คุณอาจจะดีกว่าคนที่เขามีครอบครัวมีลูกมีคนรอบข้างที่เขาจะต้องดูแลแล้วก็มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้พอสมควรทีเดียว Energy ของคุณนะคะแม้ว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่แต่ว่าคุณก็ยังสับสนอยู่นะยังสับสนแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนทีนี้ Energy ออกมาบอกว่า มันจะมีการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถ้าคุณฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเอง เพราะว่าคนคนนี้อีกสักระยะหนึ่งอะค่ะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมาขอโอกาสแล้วก็เหมือนกับว่าแชร์ความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เหมือนกับเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ผ่านมาให้คุณได้รับรู้ก่อนหน้านี้ผู้อ่านมองว่ามันความสัมพันธ์มันพัฒนาช้าอาจจะมีใครนะคะคนรอบข้างอย่างที่ผู้อ่านบอกหรือตัวเขาอาจจะเคลียร์เรื่องราวกับคนเดิมๆเขาอาจจะเคลียร์ เรื่องราวระหว่าง พ่อหรือแม่ของลูกของเขายังไม่ลงตัวคุณดีลกับคนที่เขาเคยมีครอบครัวมาก่อนสำหรับบางท่านผ่านการหย่าร้างหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มันมีการที่พยายามจะเคลียร์ตรงนี้นะคะให้มันยุติลงแต่มันช้าตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วตัวคุณเป็น The Star มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่คุณยังสับสนยังลังเลใจว่าควรหยุดรอหรือไปต่อดีนะจะเป็นยังไงในสถานการณ์ครั้งนี้ทีนี้คนคนนี้เขาตกในสถานการณ์ที่พยายามจะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบเพื่อที่จะได้สามารถมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะอย่างที่เรียกได้ว่าเคลียร์สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย Energy ในช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขานะอยู่ในช่วงของการพยายาม balance เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มันลงตัวตัวคุณเองก็พยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกเขาเองก็พยายาม balance พยายามเคลียร์เรื่องคนเดิมๆกับเรื่องคุณเนี่ยให้มันลงตัวสักทีในท้ายที่สุด energy ออกมาดีค่ะนะคงจะมีการได้ปรับความเข้าใจได้เริ่มต้นใหม่นะผู้อ่านมองดูว่าเขาจะพยายามเคลียร์ตัวเขานะเพราะ Death คือการ transform นะคะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะช้าแต่นับจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรวดเร็วขึ้นแล้วก็เป็นไปทิศทางที่ดีในเรื่องราวความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าเขาเลือกใครตามพลังงานการ์ดเขาเลือกคุณอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะต้องเคลียร์กับคนเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ แล้วก็คนรอบข้างที่เขาจะต้องรับผิดชอบอะลูกนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ ให้เสร็จให้จบสิ้นเร็วที่สุด บางท่านอย่างที่บานบอกอาจจะเป็น long distance อาจจะรอคอยการได้เจอกันนะ หลังจากที่เลื่อนแผนกันไปเนาะน้อยใจจนเพลีย จนตอนนี้คุณเป็น The Star คุณเริ่มที่จะหันมาสนใจใส่ใจดูแลตัวเอง เขาก็เริ่มกลัวว่าจะเสียคุณไปเหมือนกันนะ ดังนั้นนะคะ ทั้งคู่นะคะกำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ว่าจะมีเกณฑ์การเคลื่อนตัวกลับมานะคะ สานสัมพันธ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณทั้งคู่ยังคุยกันอยู่ ยังไม่ได้ขาดการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นก็รอรับข่าวดีเร็วๆนี้เพราะว่า Three of Cups ขึ้น 2 ครั้ง มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็น Third Party ซะทีเดียว มันหมายถึงการ celebrate นะ เรื่องราวของการชื่นชมยินดีอะไรต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยในทำนองเดียวกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love Future Love นะคะ Outcome และคำแนะนำเรามาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เมษสิงห์ธนูค่ะ เอาละ Energy ออกมาเป็น Judgment ใช่ค่ะ จะมีการเริ่มต้นใหม่นะ สิ่งต่างๆกำลังจะผ่านพ้นและจบลง การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ New Born ค่ะ การเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ชีวิตความรักอะไรทั้งหมดใหม่หมดเลยนะ จากก่อนหน้านี้คือมันเหมือนรอมานานแล้วก็คลุมเครือมานานนะ คุณตัดสินใจไม่กังวลและเดินหน้าต่อ แต่คนคนนี้เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตเหมือนกันนะคะ Six of Pentacles จะมีการกลับมาทุ่มเทในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น เอาใจใส่นะ Offer คือ Take care ให้ความสนใจนะคะ สานสัมพันธ์รักกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นไปในทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะเป็น Magician คุณทั้งคู่จะต้องผ่านการ Manifest หมายถึงนะคะทำตัวทำใจให้พร้อม ตัวเขาก็ต้องไปเคลียร์เรื่องเขาให้พร้อม ตัวคุณก็เหมือนกับว่ามีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ สบายอกสบายใจในการใช้ชีวิต มีมิตรภาพใหม่ๆดีๆเข้ามาก็เปิดรับได้นะ เพราะว่าคนเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะต้องมีมิตรภาพดีๆไว้ในชีวิตเพื่อให้คุณรู้สึกได้ว่า คุณมีค่าสำหรับใครบางคนเสมออยู่แล้วนะคะ แต่มองดูเนี่ยเขาก็เลือกคุณนะคะ Father of Cup เดี๋ยวคงจะมีการกลับเข้ามาพูดคุย เขาพร้อมเต็มที่นะคะ ที่จะทุ่มเทเพื่อความรักครั้งนี้ The Lover ขึ้น 2 ครั้ง มีความรักอยู่ในนี้ The Sun ขึ้น 2 ครั้ง Amazing มาก ๆ นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ รักที่ดี Six of Cups การกลับมาเริ่มต้นใหม่ สานสัมพันธ์รักกันใหม่ เพราะว่าคุณทั้งคู่นะ ก็มี energy ของความเป็น soulmate สูงทีเดียวนะ ดีใจด้วยนะทุกอย่างนะคะ มันเป็นไปทิศทางที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Oracle กันว่ามีอะไรอยากจะแนะนำบ้างนะคะขอโทษนะคะ กล้องสั่นละ เอาล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Mystic Moon ว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ และขอข้อความจากความรักมีอะไรที่อยากจะบอกคุณขอข้อความค่ะ ข้อความจาก Universe นะ ข้อความจากใครคนนั้นของคุณค่ะ ดูสิคะว่าเขาอยากจะบอกอะไร ค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะ My family upbringing ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะพยายามจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์คนรอบข้างเขา เพราะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวหรือตัวเขาอดีตสามีภรรยานะคะ ที่เขาจะต้องเคลียร์ให้จบพร้อมนะคะ ซึ่งก็คงจะไม่นานหรอกเพราะเขาอยากจะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ แล้วก็ Energy Universe นะคะ ข้อความจากความรักออกมาบอกว่า I wish I could take back นะคะ the thing I said นะคะ เดี๋ยวสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในเวลานี้นะคะ มันคือสิ่งที่คุณกำลังเฝ้ารออยู่นี่แหละนะคะคำพูดการปรับความเข้าใจ สิ่งดีๆในความรัก สิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้ไปนะ คุณก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะ Mystic เห็นไหมคะ Energy ของ Reconciliation มีการกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจ เริ่มต้นสานสัมพันธ์รักกันใหม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ผู้อ่านอยากจะบอกว่าสวยงามไม่ใช่เป็นการขายฝันนะ มันเป็นจริงได้สำคัญว่าคุณต้องเชื่อและคุณทั้งคู่จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันฟันฝ่านะตอนนี้ไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยค่ะ Universe อยากจะบอกคุณว่า A new start is coming การเริ่มต้นใหม่กำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้ว เตรียมให้พร้อมนะคะ คุณทั้งคู่ต้องการนะคะ เวลาในการ work on your relationship เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณแบบ one by one โดยที่ไม่ต้องมีใครมาข้องเกี่ยวนับจากนี้นะคะ นับจากนี้ความ romance ค่ะ romance นะคะ ความรักโรแมนติกในแบบที่คุณทั้งคู่ควรจะมีกันตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันขาดหายไปนะ จะมีสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมานะคะ ก็ถึงเวลาที่เตรียมตัวที่จะ enjoy มีความสุขกับความรักได้นะคะ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เข้าอกเข้าใจชีวิต แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ แคร์ความรู้สึกตัวเองเป็นอันดับหนึ่งด้วย พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ